ใครใครนำ เข้มนำ เข้มนำมุกดามาไหมวันนี้มุกดามาไหม วันนี้ไม่มีมุกไม่ใช่หรอวันนี้มีมุกป่ะมีมีมีแต่มุกมามุกดามาตอนเย็นพร้อมพี่มิก โว้ย จมูกเข้มเข้มจะเข้มจะโดนอะไรหนิงโดนได้หมดแต่อย่าโดนจมูกจมูกทำใหม่ไม่ได้แล้ว ทำมาเจ็ดรอบแล้ว ป่ะเดี๋ยวถ้า เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเล่นละครไม่มีแรงนะจะฟาดให้นะ